วัดไว้ก่อน ทีเดียวสองคันเลยครับต้อง ต้องวัดไว้ก่อนครับ โอ้โห มีไซส์ครับมีไซส์ อุ้ย โอ้โห หมายนี้มีไซส์ครับ สวัสดีครับวันนี้ก็พาเพื่อนนักตกปลามายังหมายคลองเปรมเหมือนเดิมครับเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศหมายกันครับ บรรยากาศหมายคลองเปรมวันนี้ก็ครึ้มๆครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนเดิมไม่รู้ว่าจะตกหรือเปล่า วันนี้ก็มาหมายบ้านส้มครับ น้ำก็ ลงไปเยอะเหมือนกันครับน้ำวันนี้ เพื่อนนักตกปลาก็ทยอยกันมาเรื่อยๆครับ รอบที่แล้วผมตกอยู่ฝั่งนู้นครับ ก็มีน้าๆเขานั่งกัน น่าจะเยอะแล้วครับแถวนั้น แถวนี้ก็มีครับตรงนั้นก็มอเตอร์ไซค์แถว บ้านทรงไทย วันนี้ก็ลงเบ็ดทั้งหมดหกคันครับ สำหรับเหยื่อวันนี้ครับ เหยื่อก็ เป็นสูตรเดิมครับสูตรลำโบม ตอนนี้ก็ เจ็ดโมงสี่สิบเจ็ดนาทีแล้วครับวันนี้เป็นวันพฤหัสที่ยี่สิบหกกันยายนหกเจ็ดครับ เดี๋ยวเรามาตามลุ้นกันครับว่าวันนี้จะได้ปลานิลไซส์สวยๆให้นาๆได้รับชมหรือเปล่า ตอนนี้ก็ลงเบ็ดครบทั้งหมดหกคันแล้วครับ เดี๋ยวเรามาตามลุ้นกันครับว่าปลาตัวแรกจะเป็นปลาอะไร ขันกลางครับมีอาการ กระชากเมื่อกี้ครับสายย่อนๆ ปลาตะเพียนหรือเปล่าครับแต้มแรก สายหย่อนๆครับ ดึงแล้วครับ ดึบๆแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าปลาแต้มแรกจะเป็นปลาอะไร แต้มแรกครับเป็นปลานิลครับ ไซส์ก็ถือว่าโอเคครับ เสียงรถอาจจะดังหน่อยนะครับ เพราะว่านั่งอยู่ริมถนนเลย ปลานิลลอยครับ ลอยเยอะเลยครับ ตรงช่วงนั้น เห็นไหมครับ หลังดำๆลอยเต็มเลยครับ โอ้ลอยเป็นแพ ไซส์ประมาณสามนิ้วสี่นิ้วครับ เดี๋ยวรอสายๆแดดออกหน่อย จะลงหรือเปล่า กลิ่นโน้มเลยครับ สายหย่อนแล้วครับ สายทอดครับ โอ้คันนั้นครับมีอาการครับ โอ้ยโน้มเลยครับ ปลาก็ล่วงครับ คันนี้ก็ดึง ดีครับมันล่วงลงไปติดไอ้ตรงกิ่งไม้ โอ้ดึงคันโน้มสายหย่อนเลยครับ ปลาลอยเต็มเลยอ่ะ มีแต่ไซส์เนี้ยลอยเนี่ยเหมือนมันเริ่มลงแล้วแหละ
โน่นผมลงกอไผ่กอโน้น
สายทอดครับ ตัวเมื่อเช้าก็ลอยอย่างนี้ครับเต็มเลย ไซส์อย่างนี้ครับที่ลอย สองแต้มครับ ไซส์ก็ยังเป็นไซส์ สามนิ้วเกือบสี่นิ้วครับ ไซส์ปลาที่พวกลอย อยู่ข้างบนครับแล้วมันลงไปกิน ไซส์ทอดครับ พอดีไม่ได้เปิดกล้องครับเมื่อกี้ นึกว่าเป็นไซส์ปลาเค็มสองนิ้วสามนิ้ว มีอาการครับ ดึงหย่อนๆแล้วครับ ไซส์ปลาเค็มครับ โอ้โห มีไซส์ครับมีไซส์ โอ้ย โอ้โหหมายนี้มีไซส์ครับ ไซส์สวยครับ โอเคโอ้ย ไซส์สวย โอเค โอ้ ไซส์สวยเลยครับไซส์นี้ไซส์น่าจะ เจ็ดขีดได้ครับ ไซส์ก็ถือว่าโอเคเลยครับ กดคันโน้มเลยครับ อย่างเดียวเลยครับ ตลิ่งสูงครับแล้วก็มีพวกกิ่งไม้ครับ บางทียกมาก็พัน ใส่ปลาเค็มครับ แดดออกเหมือนปลาเริ่มลงไปกินเหยื่อแล้วครับ โอ้ใสโอเคครับใสทอด อีกตัวหนึ่งก็เอาขึ้นมาครับ ตัวนั้นขึ้นมายังไม่ได้ลงกระชังเลยครับตัวนี้ดึงต่อ ไม่ได้ตั้งอัดครับ ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วครับ ปลาก็เริ่มเงียบๆครับ บรรยากาศก็ครึ้มๆครับฟ้าปิด น้ำก็เหมือนไหลนิดๆครับ เพื่อนนักตกปลาก็เยอะครับ ตรงนี้ก็มีป้าตกอยู่ครับ ป้าเอามอเตอร์ไซค์น่าจะไปซื้อของ ตรงนั้นก็น้าปิกอัพครับแล้วก็ หมายศาลาก็มีครับมีน้าอยู่สองท่าน ฝั่ง ฝั่งนี้โอ้โหยาวเลยครับรถจอด ตรงตรงนี้ครับที่ผมลงรอบที่แล้วน้า ตกกันแน่นเลยครับ ก็ ถือว่ามาเช็คหมายครับ ปลาก็ มีไซส์เล็กไซส์ใหญ่ปะปนครับ แต่ปลาก็ยังลอยครับปลายังลอยอยู่ผิวน้ำเหมือนปลาไม่ลงข้างล่างครับ ไซส์ก็ประมาณสามนิ้วสี่นิ้วครับ มีเล็กใหญ่ปะปนครับ ลอยลอยขึ้นเป็น หลังดำๆครับเป็นแพ เห็นลุงบอกว่าน้ำไม่ค่อยดีครับ ลุงคนพื้นที่แวะมานั่งเล่นด้วยบอกว่าช่วงนี้น้ำไม่ค่อยดี ปลามันเลยลอยครับไม่ค่อยกิน คันนี้สายหย่อนครับ สายหย่อนครับ น่าจะเป็นอ่าครับปลามันลอยเป็นคลื่น เดี๋ยวเอาตัวสายสุดครับที่สายหย่อนๆขึ้นมาให้ดู สายทอดครับ วัดไว้ก่อน วัดไว้ก่อน โอ้โห กินทีเดียวสองคันเลยครับต้อง ต้องวัดไว้ก่อนครับ ไซส์ก็โอเคครับ ปลาทูครับ กินตูดกระดกเลยครับตัวนี้ ใสก็ถือว่าโอเคครับ ใสสวย ใสสวยครับ เออ พันด้วย โอ้โห มาทั้งสองแต้มเลยครับทั้งช็อกเกอร์ทั้งนินนินก็ไซส์สวยครับ โอ้ มาเป็นแพ็คคู่เลยครับ คันนี้ก็ดึงสายหย่อนแล้วครับ โอ้ไซส์ก็ถือว่าโอเคครับ ไซส์ทอด ไซส์ทอดครับ ตอนนี้ก็ บ่ายสามสิบนาทีครับ เดี๋ยวหมดชุดนี้ก็คันไหนขึ้นก็ทยอยเก็บครับ พอดีน้องเขาจะไปธุระต่อครับก็เลยเก็บไว้กันหน่อย เหยื่อก็หมดแล้วครับเหยื่อที่ผสมไว้ ก็เลยถือโอกาสเก็บกันเลย ถ้าผสมใหม่ก็น่าจะเย็น พอดีน้องจะไปทำธุระสี่โมง คันนี้มีอาการครับ ปลามากินช่วงบ่ายครับ ตั้งแต่บ่ายโมงมาเมื่อกี้วัดไม่ทันเลยครับ อัดบ้างไม่อัดบ้างครับ ตัวนี้สายหย่อนครับ น่าจะติดแล้วครับเดี๋ยวขึ้นมาให้น้าๆดู ไซส์ก็ถือว่าโอเคครับกินย้อนเข้ามาครับ เดี๋ยวคันไหนขึ้นก็ทยอยไล่เก็บแล้วครับ กดอีกแล้วครับคันนี้ โอ้ ใสทอดครับใสสวยครับ คันไหนขึ้นก็ทยอยเก็บเลยครับ เหลือสี่คันครับ สวยๆครับ เหลือสามคันครับ เสียงรถอาจจะดังหน่อยนะครับเพราะว่านั่งอยู่ริมถนน เก็บอุปกรณ์เรียบร้อยครับ ได้เวลากลับ ตอนนี้ก็น่าจะบ่ายสามกว่าครับ น้องก็เก็บเหมือนกันครับ เมื่อกี้นะที่หมายถัดไปก็ได้ปลาช่อนผิดคิวมาตัวหนึ่งครับไซส์สวย ก็ถือว่ามาเช็คหมายครับ เดี๋ยวเรามามาดูผลประกอบการของวันนี้ครับโอ้ นึกว่าได้น้อยก็ได้เยอะพอสมควรครับ เดี๋ยวเอาขึ้นไปข้างบนครับ โอ้ ก็ถือว่าได้เยอะพอสมควรครับ ไซส์ก็พอดีทอดครับ ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ปะปน ไซส์ก็พอดีครับก็ถือว่ามาเช็คหมายครับ เดี๋ยวไปดูของน้องครับ กระชังที่สองครับ กระชังที่สองนี่ก็ได้ไซส์โบ้มาตัวโอ้ ไม่น้อยครับ พอๆกัน เอาขึ้นไปข้างบนครับ โอ้ ตัวนี้โบ้ครับ ไซส์ใหญ่เลยครับตัวนี้ น่าจะเจ็ดขีดได้ แต่ละตัวก็ถือว่าโอเคครับ กระชังที่สองหมายตรงนี้ก็เป็นหมายบ้านส้มครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับ